กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนไปยิงเอเลี่ยนห้อง Expert นะ เออ Expert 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 เออ ต้องมีสำเนียง นิดนึงนิดนึงนะ เออ อะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ยไปครับไปครับเฮ้ย เพิ่งเข้ามาอย่าเพิ่งหมดแบตอะเออ ไปไป ตัวแรกยังไงอ้าวเรียบร้อย ตัวแรกก็แตกแล้วเอเลี่ยนอะเออ เอาวะเอาวะ เออมงมา ดูดให้หมดเลยยิงให้หมดไม่ดูดนะเออ อะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ย ไปครับยิงครับเออจิ้งจงจิ้งจอกลงลิงยิงให้หมดครับ โอ้ยโอ้ยแค่เก็บเศษก็คุ้มแล้วอ่ะเออ อ่าอ่าได้ได้หมาเอเลี่ยนมาหมาเอเลี่ยน เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้แต่ผมเรียกหมาเอเลี่ยนอ่ะทำไมอ่ะเออเอาดิ เอาดิ มาครับเท่าไหร่ครับเท่าไหร่ครับ โอ้โหแปดสิบสอง แปดสิบสอง ไปต่อไปต่อไปต่อ เอเลี่ยนอีกตัวไปเอเลี่ยนอีกตัวไปไม่น่าแตกเว้ย เก็บเศษดีกว่าเก็บเศษดีกว่า เอ้ย เศษก็ไม่แตกให้นะเอ้ยผู้กวาดล้างมาผู้กวาดล้างมาเว้ย ผู้กวาดล้างมาเว้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเอาหน่อยเอาหน่อย เออเอาเสือดำแตกมาดิสี่สิบไข่ต่อดิ เออกงแกะ เออเอาได้หมา ได้หมาแทน เอามา รอบนี้ขอถึงร้อยหน่อยดิ โอ้ขอถึงร้อยหน่อยขอถึงร้อยหน่อย เออเท่าไหร่น่ะ แปดสิบสองเหมือนเดิม เอ้ย ไปไปเอาไข่ดิ ไข่ก็ไม่เออยิงไป สับไปสับยิงไป สับยิงไปครับเออหมาไป ไปไงหมาแตก หมาแตกครับหมาแตกเออ เอ้ย เอ้ย เก็บเศษก็ได้วะ ถ้ามันยังไม่แตกก็ค่อยเล็มๆมาตัวใหญ่ค่อยๆเล็มๆไป ค่อยๆเล็มๆไปอ้าวแตกดิแตกดิ โอ้ว่าจะเล็มๆโอ้มันก็แตกเฉย ยิงดีไหมเนี่ยตัวเนี้ย เออ เล็มๆเหมือนเดิมดีกว่า เล็มๆเหมือนเดิมแม่งไม่แตกมาเดี๋ยวจะไม่คุ้มเอานะ จะไม่คุ้มเอานะ เฮ้ย แต่มันน่ายิงว่ะ มันน่ายิงว่ะ ไม่เอาดีกว่านะ เออ เก็บตัวเล็กไปเก็บตัวเล็กไปก่อนเออ แกะแตกดิเออ เออ เออ แปดบวกทีละแปดทีละแปดทีละสี่ก็พอใจแล้ว เออขอให้มันบวกอ่ะยิงยิงปุ๊บแตกปั๊บอะไรอย่างเงี้ย เออเออไปดิไปดิ เฮ้ย จะไปยิงแย่งฉันไม่ได้นะ แม่อย่ามาแย่งดิอย่ามาแย่งดิเนี่ยมึงแย่งเลยเนี่ยพาเลทเนี่ย
ปล่อยฉันนะ
เออมึงแย่งเออ เออดูดูดูผมดูผมเออเป็นไงเป็นไง เอา ไม่ยิงดีกว่าไม่ยิงดีกว่า แม่งแม่งเริ่มไม่แตกอะรู้สึกว่ามันแตกยากก็ไม่ยิงดีกว่านะปล่อยผ่านไปเลยปล่อยผ่านไปเลย เออ ยังไง นี่เป็นไงล่ะเออยิงไปเลยน่ะยิงไปเลยเออยิงยิงไปครับยิงไปไม่ต้องมาแย่งผมเออ อ่าเก็บใส่กันเลยเก็บใส่กันเลย ไปยังไงม้าเมอะ ดูดนะเอ้ยพอพออะไรจะดูดอย่างเดียวเลย หมูดิหมูเอ้ยได้พี่หมีแหละพี่หมีแตกแหละเออ เฮ้ยไททันมาว่ะ ช่างแม่งอะไม่ยิงดีกว่าเล็ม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 เหมือนเดิม เล็มเล็มมาเล็มเล็มมา เอ้ยไข่ไข่ไปด้วยยิงไข่ไปด้วย ไข่จะแตกหรือเปล่า หมาก็ได้ไปหมาก็ได้ไป ไข่หมา อะไรก็ได้ไปจัดมาหน่อยดิจัดมาหน่อย เอาแม่งไททันเลยดีกว่า แม่งช้าๆไปเลยช้าๆไปเลยแช่ๆไปเลย เอเลี่ยนไปอืมมาสามร้อยเอเลี่ยนมาสามร้อยครับ เอ้ยไททันแตกมันได้
วิ่ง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 
เอ้ยได้ม้าลายมาไข่ดิไข่ดิ
ไว้เจอกัน
เออหมูป่าปะเอ้ยหมามามาสองตัวเลยครับ โอ้โห ไม่ธรรมดา เอ้ยยิง stealth ดีกว่า stealth ไป stealth ครับ stealth ครับ ยังไงครับน้องเตลครับน้องเตลครับ hunter เตล hunter ยังไง ขอแช่ขอขออนุญาตแช่เลยยิงแบบแช่แช่เลยครับแตกมาแล้วร้อยยี่คุ้มไหมไม่นะถามว่าคุ้มไหมไม่ ไปขอยิงต่อยิงต่อแช่ต่อแช่ต่อ แช่ต่อครับ ยังไงครับยังไงแตกหรือเปล่า มาดิมาดิแตกดีแตกดี แตกดี เอ้ยจะโดนแย่งไม่ได้นะผมยิงก่อนนะ ต้องแตกให้ผมแล้วแหละเออ อ้าวเรียบร้อยดีมาดิ เรียบร้อยเนี่ยหมดแมปเอาหูยหมดแมปหกร้อยครับรู้เรื่อง รู้เรื่อง มามาตัวท้ายมา ตัวท้ายมา ตัวท้ายมา ยังไง ยังไงจะแตกวะเนี่ย ตัวเนี้ย จะคุ้มไม่คุ้มก็ตัวเนี้ยแหละวะ ยังไงยังไง เอาหน่อยเหี้ยจะหมดตัวเอานะ เออ มาดิสี่ร้อยโอ้โหได้แปดร้อยเองอ่ะ หมดแปดร้อยเองอ่ะ โอ้โห เอเลี่ยนมาดิ เออร้อยสี่สิบมา เสือมาต่อครับ อู้ ไม่ขออะไรมาก ขอทุนคืน เออ นั่นแหละ เออ ได้พอดีเลย อ่ะ เปลี่ยนแมปพอดี โอเค วันนี้ผมก็ ขอพอก่อนนะ ได้กำไรมายี่สิบสองน่าเกลียด เอาไว้เจอคลิปหน้าแล้วกันครับ สวัสดีครับ